สวัสดีครับผมอยู่กับผม Ninety bomber คลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปรถถังรัสเซีย รถถังสหภาพโซเวียตจากคลิปที่แล้วที่ได้รถถังอิสราเอลกันมา ก็คันนี้นะครับผมจะเป็นรถถังคันที่เข้าถึงง่าย เล่นง่าย เก็บง่าย แล้วก็โหดด้วย โอเค คันนี้นะครับผมคือรถถังT-34-57 จะอยู่ตรงนี้นะครับผม โอเค T-34-57 นะครับผม แรง3สัญชาติสหภาพโซเวียต battle rate 4.7 อาวุธนะครับผม คันนี้ก็จะมีปืนร่วมแกนขนาด 7.62 DT machine gun ขนไปได้ 1,890 แล้วก็เป็น prop หลังพุ่มไม้ตรงนี้กระบอกหนึ่ง ปืนอาวุธหลักนะครับผม คันนี้จะมีปืนใหญ่ขนาด 57 มิลลิเมตรซิด4 cannon ขนไปได้ 77 นัด อัตราการหมุนป้อมปืน 23.5 องศาต่อวิ มุมกด -5 มวย 28 อัตราบรรจุกระสุน 5.3 วิ เป็น Expert Up เต็ม เกราะนะครับผม ตรงตัวถัง ด้านหน้าด้านข้างนะ 45 ป้อม แล้วก็ด้านหลัง 40 ป้อมปืนรอบตัว 45 แล้วก็จะ slope กรอบไปเป็น slope ก็จะหนาขึ้นมานิดหนึ่งเป็น 50 แถวนี้ แล้วก็ตรงนี้จะปิดมะเร็งกันก็คือยิงตีกี่ทีแม่งก็ติดตรงนี้ตลอด ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน มะเร็งมะเร็งเหลือเกิน โอเค พลรถ4นายนะครับผมก็จะมีพลขับ แล้วก็ผู้ช่วยพลขับ พลโหลด แล้วก็พลปืน คันที่ไม่มีผู้การ ไอ้เหี้ยโคตรตกใจเลยสัตว์ <laughs> ต้องจะสั่งกันเองมั้ง โอเค น้ำหนักนะครับผม 28.3 ตัน แรงเครื่อง 500 แรงม้า ครบรอบที่ 1,800 max speed 49 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใส่ในของมันนะครับผมก็ตามนี้ กระสุน 3 ตัว BR 271มวลระเบิดภายใน 14 กรัม อัตราการเจาะเกราะ 10 องศา เจาะ 145 30 องศา 120 60 องศา 49 แล้วก็ 271K จะเหมือนกันนะครับผมกับอัตราการเจาะเกราะ แต่ว่าคันนี้จะ แต่ว่าลูกนี้เนี่ยจะได้มวลระเบิดเยอะกว่าลูกเมื่อกี้นิดนึง ลูกนี้มา 14 แต่ลูกนี้เป็น 18 นะครับผม แล้วก็ลูก HE มวลระเบิดภายใน 220 กรัม อัตราการเจาะเกราะทุกระยะทุกองศา 5 มิลลิเมตร โอเค สมาร์ท
ครับ
คันนี้ว่าอย่างไร
รถดีครับ
รถดีก็จริงอ่ะมันดี แล้วก็รถคันนี้เนี่ย หลายคนอาจจะสงสัย เดี๋ยวนะ ปืน 57 จะยิงใครตายไหมอ่ะ ก็ชี้แจงก่อนนะครับผมว่าปืน 57 มิลลิเมตรของรถถังคันนี้เนี่ย ยิงแรงกว่าปืน 85 ของ T-34-85 นะครับผม T-34-85 ไหนวะ ตัวท็อปเลยเหี้ย อันนี้เจาะ 135 แต่มวลระเบิดภายใน แต่ว่าแรงระเบิดไปได้เยอะกว่า ส่วนคันนี้เน้นเจาะอย่างเดียว เจาะแล้วก็มีระเบิดนิดหน่อย 145 ซึ่ง นับเฉพาะตัวในสายนะ ไม่นับตัวพรีเมียม ไอ้ รถถังคันนี้เนี่ยเจาะแรงสุดในหมู่รถถัง T34 ถ้าเป็นตัวพรีเมียมจะเป็นตัวนี้ ที่เป็นปืนตัวเดียวกันเจาะเท่ากัน แล้วก็T34 100 ไหนวะ นี่ ที่แม่งจะล่อปืนเท่า มันจะล่อปืนที่54ไปอยู่แล้วเนี่ย คือมันก็เจาะแรงอะแหละ มัน100 มิลอะ แต่ว่าถ้านับเฉพาะตัวในสายตัวนี้เจาะแรงสุด ก็เน้นยิงจุดตายกันเอา อย่าไป ยิงหวังอะไรเยอะขนาดนั้น ก็เน้นยิงจุดตาย โอเค ก็สามารถเอาอะไรไปเล่นนะ
Firefly.
ไฟ โอเค ก็ตามนี้นะครับผม ไม่มีอะไรละ เจอกัน gameplay เอ้ยเอ้ยเอ้ย M19 ไม่มุมกดไม่ได้ เออ นั่นแหละ เออ ยิงไม่โดน หย่อน
M10 M10
หย่อนไปแล้วหย่อนไปแล้ว
ตายตายตาย
สวยสวย assist M19 ตาย โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสามารถ ชาฟี่ ชาฟี่
คือไม่รู้ไม่รู้มันลงมาละ เดี๋ยวแล้ว
ตาย
สวย
ตรงนี้ตัวหนึ่งไม่รู้อะไร
ชัฟฟี่ มันวิ่งมาหนึ่งตัว
อ่าฮะ เดี๋ยวนะ เราจะดันเข้าบ้านเขาแล้วเหรอ
แบบมันเลย
<laughs>
โดนชิโนสอง
ชาฟี่ เฮ้ย ถูกยิง ถูกยิง ถูกยิง
ก็ชิโน
แพนเซอร์โฟไอ้เหี้ย กูตายแน่นอน
โอ้ปืนแตก ทีวีไม่รู้
เชอร์แมน โน ยิงกันไหนช่วยแมนช่วยแมน
เออ
สองคันสองคันอีกคันนึง ที่ซ่อมอยู่15 วิ
ลงไปข้างล่างลงไปข้างล่างไม่รู้
ไม่ต้องไปตามไม่ต้องตามถอยมาถอยมา รอมันก่อนที่ดักเองมัน
มาละ
ริโกเช ซ้ำได้ปะ
ได้ได้ได้
ยิง
มันมุมหมด ไม่ตาย
ไม่ตายเหรอ
ไม่ตายไม่ตาย
เออจบ กลับไปเติมคนดีกว่า เริ่มโหลดกระสุนช้าละ เดี๋ยวไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้แพนเซอร์ แพนเซอร์สมาร์ทอีกคันนึงคันนึงตามหลังมัน
ยังไม่เจอ
ไม่รู้ไปเติมคนละ ฝากดูด้วย
ไม่เอาพี่เหรอ
รถอะไรสมาร์ท
แล้ว4 F2
เดี๋ยวไม่ว่างเติมคนละ สาธุอย่ามีใครมายิงกูเลย มาแล้วมาแล้ว เติมเสร็จแล้ว ดันเข้าบ้านเขาแล้วนะ
เยอะเลย
เครื่องบิน บินโคตรต่ำเลยน่าจะยิงที่น่ายิงมากๆเลยเล่นเอ
พูดเหรอ
<laughs> โดนคุมกำเนิด ชนะแล้ว
ชนะละ
ยิงตูดกูหาแม่งเหรอคอนเซปต์ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไรอะไม่รู้รอไปแล้วหนึ่ง โอ้โหลิกุเชลักกี้ไอสัตว์
แซ่บปะ กันเดอร์ทำชั่นแตก
ยักษ์แพนเทอร์ยักษ์แพนเซอร์ โอเคเดี๋ยวซ้ำก่อน Critical Loader
เมื่อกี้กันเดอร์เพิ่งตายไปเลย โอ้เบด้าขวา
เอาเร็วเลยยิงให้หน่อย
ตายแล้วตายแล้ว
เอาตายไล่ยี่บ่าไอ้เหี้ย
ไม่ตาย
โอเค ยักษ์แพนเซอร์โฟตาย เบด้าอยู่ ในเมืองเหรอ
ไม่ได้อยู่ตรงถนนนะพี่ข้างหลังพี่
ถนนหลังกูด้วย เสียวเหลือเกินที่หันข้างให้หมด
ไม่แน่ใจนะเหมือนมันจะอยู่ในโบสถ์อะ ตรงโบสถ์ของฝั่งบี ขวาพี่เชอร์แมนนะ
โอ้โอ้เอาเชอร์แมนก่อนอันตรายกว่า
เหมือนปืน76นะ
ก็ระวังอะ
แล้วก็มี สมุนตามมาด้วยตัวหนึ่ง
ต้องยิงก่อนอะระวัง รถสวีเดน75เห็นเชอร์แมนละ ยิงไม่ได้ไม่มีมุม อันนี้ชนไม่พัง
準備完了。
ได้เล่นอะไรเหี้ย หย่อนไปเลย gunner loader ตาย
まだまだ足りない。もっと。
สาธุหอยอาตีโดด หย่อนอีกหย่อนอีกซ้ำอีกซ้ำหน่อย
ยับพี่ ออกแล้ว ออกแล้วสัญญาณขยับ
โอเค assist KV2 เอาไปละ เบด้าอยู่ไหนเชอร์แมนปล่อยก่อน
ซ้ายมีซ้ายมีคนหนึ่งซ้ายมีคนหนึ่ง ออกบินไปแล้ว
KV2 มาแล้ว
เรด้าอยู่ตรงโบสถ์อะพี่ตรงโบสถ์
มันแคมป์เหรอ
มันแคมป์
มันไม่ต้องอะเฮ้ยเฮ้ย เชอร์แมนเชอร์แมน เรามันด้วย KV2 ล่อมันล่อกระบาลมัน
หาตีมันอะ
นักบินที่อะไรโคตรกากเลยสัตว์ โอเค KV2 เอาเชอร์แมนไปละ ใครมายิงหลังกูวะ
มีเนี่ยพี่
มันดังโป้งเลยนะเครื่องบินเหรอ
ใช่ใช่เครื่องบิน
ไปรอเบด้าก่อน ถ้ามีโอกาสได้ยิง
เหมือนจะย้ายแล้วอะ
น่าจะย้ายแล้วมั้ง ไม่มั่นใจว่ะ อาตีโปรยใส่โบสถ์ไปก่อนแล้วกันนะ
発艦準備完了よ。飛行中。装甲を貫通よ。やるじゃん。
เอาหลังโบสถ์
คุณเบด้าไม่ตาย
โดนเหรอ
อ่านแชทเนี่ยเขาบอกเก็บไป6ตัวแล้ว
เชี่ย เสียง เรียบร้อย
ตายใช่ไหมเนี่ย
bye bye T14
限界。
Gunner Commander ตาย
援護をお願いするわ。
Loader
14เกาะหน้าหนา
ยิงป้อมเอายิงข้าง
支援砲撃をお願いするわ。
ยิงหน้าไม่เข้าอยู่แล้ว มาไปเฮีย
ファイヤー。
โดนอยู่ ตายซะไอสัตว์
空母を撃沈した。楽しい。
<laughs> จอดอยู่นี่กูว่าแล้วลงถูกด้วย
<laughs>
โอ้ยแรงเครื่องT-30ไม่พอปีนตึกปีนหน้าผา
アルカン準備完了。
ไอเรดาร์สปอนอะไรอีกเนี่ยเครื่องบินเหรอ
ไม่รู้อ่ะมันตายไปรอบที่สองแล้วพี่
เอามันได้เรื่องอะไรถึงตาย
ไม่รู้อ่ะอ่านฮะคุณ รีโวย เป็น M4 โดน SMK ยิงตาย
ดูฟ้าดิเผื่อมันเป็นเครื่องบิน
ไม่นะ
เฮ้ยอะไรวะน่ะ <laughs> ฮ่า
全
ตูเตล
เอ๊ะ
เฮดเซอร์ ตาย
敵戦艦を撃沈したわ。やるじゃない。
กี่คัน5คันละ easy จังวะไอ้เหี้ย เด็กพวกนี้จะทับแรงแล้วกูชินวะ
บีมีคนนะพี่
รู้แล้วเชิญแมนยูซี What the fuck ลิคูเช
右舷から魚雷が接近。
สตาริเนียมโว้ย
これくらいさ。
สโมกปิดไปเถอะมึงอะเรียบร้อยไอ้เหี้ย
指揮官、あれは味方の重要。
สตาริเนียม แคปคืนแป๊บ เอ๊เชอร์แมน
ไหนพี่
ริโคเช <laughs> ยิงเร็วไป คันกันเนอร์ คอมมานเดอร์ เชอร์แมน
指揮官、
reload
あれは味方の巡洋艦よ。
ตาย โดน KV1
火力全開。
ปืนกลพัง ไอสัตว์
ได้ไหม
ว้ายเชอร์แมนล่อไปละ
やるじゃない。
ไปแล้วไปแล้ว ว้ายลิกูเช
やるじゃない。
บายบาย ไอวีด ฮะ แค่นี้กูต้องซ่อมด้วยเหรอ โอเค ได้ อะไรวะเนี่ย หน้ากูเนี่ย ไม่รู้เพื่อนยิงสกิดให้ละ ชาฟี่
今夜
โอไมวามูชินเรเดอ
敵空母を撃沈した。試し。指定目標に集中攻撃。
เชอร์แมนนี่ว่า เรียบร้อย ช่วยไม่ทัน โอ้ยติด
どうするの？
ลิคูเช
準備完了。
กูโดนอะไรวะ
もっと、もっと。火力全開。
ยิงป้อมเชอร์แมนไม่เข้า ดัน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  ตายซะไอสัตว์
いいか、あれは味方の駆逐艦よ。
ดันต่อดันต่อ
支援砲撃。
M19 ไฟไหม้ ปืนพัง ตาย
敵戦艦を撃沈した。やるじゃない。
ชาฟี่
敵巡洋艦を撃沈した。
บายบาย
やるじゃない。
รอด
支援砲撃を。
วิ่งเข้าบ้านเขาอีกแล้ว
เลยอ่ะพี่
ยิงแพนเซอร์ทีริกุเชไอ้เหี้ย เรียบร้อยจบ
いいか、あれは味方の巡洋。
easy ชาฟี่อันนี้ก็ easy
あれは味方の駆逐艦よ。
วิ่งเข้าบ้านเขาอีกแล้ว สามตาติดแล้วนะ
ถ้ามันง่ายอ่ะพี่
easy ชิบหายเลยสัตว์ M19 โดนคิวไปหนึ่งรอบไปละ วิ่งผ่านหน้าบ้านหน่อยนะ โอ้โอ้โอ้ M19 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 ตายซะ จบ
空母を撃沈したわ。楽しい。
โคตร easy เลยสมาร์ท
อืม
9ตัวตายไป1
หา
พี่ตายไป1พี่จิงไป9ตัวละ
โหดเกิน
easy ชิบหาย ไหนว่าคันแคปบี เจอละเจอละเจอละ แพนเซอร์โฟ bye bye 10ตัว
เหี้ย
ถ้ามีนุกได้พี่เกิดแล้วนะ
เออเชื่อได้อยู่แล้ว
ได้แล้วเนี่ยถ้าจะมีนุกให้เล่นเนี่ย โอ้ไม่ได้ ติด ย้ายมุมแป๊บ T34ยิง T34 มันยิงพี่ไม่เข้าพี่ก็ยิงมันไม่เข้า
魚雷を撃つわ。エマ。
กูโหลดไวกว่าไอเวน
集中攻撃。
ตายดิเฮ้ย เฮ้ยฮัลโหล เออนั่นแหละ11ตัวละสมาร์ท
เฮีย
やるじゃない。
กระสุนไม่จะหมดแล้วไอ้เหี้ย คนมา30เหลือ15รีมาแล้ว17ละ เฮ้ยเดี๋ยวนี่มันแคนกูนี่หว่า วาดิสลาฟเนี่ย
มันยิงกูเหรอ
เออหนังหมาด้วยกันเนี่ย
เอ้า
ใครวะ โอเคครับผมเป็นไงบ้างรถถังคันนี้ก็หวังว่าจะถูกใจกันนะครับผม อย่างที่เห็น รถคันนี้มันโหด โหดมาก ตาสุดท้ายผมยิงไป 11 10ยิงไป 10 11 ตัว แล้วก็เน็ตหลุด โคตรเสียดาย โอเค งั้นฝากกดแชร์ กด Like กด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบาย โอ้ย